สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านประจำช่วงสายๆของวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับ เราก็มาติดตามลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้กันนะครับ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 การกระจายตัวของฝนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องทุกภาคในประเทศไทย บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีแนวของร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางประเทศเมียนมาตอนบนบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางประเทศลาวตอนบนและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสวิงขึ้นลงสลับไปมาตามแต่ละวันและช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนบนจากปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ในช่วงบริเวณภาคเหนือและทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกกระจายตัวในช่วงนี้ในขณะที่มรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยต่อเนื่องจึงส่งอิทธิพลส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ด้านรับมรสุมของประเทศไทย อาทิอย่างเช่นบริเวณทางช่วงภาคเหนือด้านตะวันตกบริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านตอนล่างบริเวณทางช่วงจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางด้านตะวันตกจังหวัดนครสวรรค์ด้านตะวันตกเช่นอำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิ้ลอำเภอชุมตาบงอำเภอลาดยาวจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีและตามแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสงครามทางช่วงภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและทางช่วงจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันตกจังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูล เนื่องจากในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2568 มรสุมในทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงจึงเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับสภาพอากาศในบริเวณทางภาคใต้ทำให้ภาคใต้จะมีการกระจายตัวของฝนที่ค่อนข้างดีในทุกจังหวัดของทางภาคใต้รวมไปถึงทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคมคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนในช่วง 3-6 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากนั้นจับตาช่วง 7-9 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 ปริมาณของฝนจะลดน้อยลงในบางแห่ง แต่ฝนยังคงเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากในพื้นที่ของทางบริเวณภาคกลางและทางภาคตะวันออกบริเวณทางภาคใต้จะถูกกระแสของลมบนแอนตี้ไซโคลนปกคลุมนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุที่ส่งผลทำให้ปัจจัยสภาพอากาศในช่วงพื้นที่บริเวณดังกล่าวปริมาณของฝนจึงลดน้อยลงนะครับจับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 ถึง 15 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 ประเทศไทยทางตอนบนปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในพื้นที่บริเวณทางทะเลจีนใต้ยังคงต้องติดตามข้อมูลนี้อย่างไม่แน่ชัดบางวันก็ปรากฏให้เห็นหย่อมความกดอากาศต่ำบางวันก็ไม่ปรากฏให้เห็นในระยะนี้ยังไม่พบสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนใกล้กับบริเวณพื้นที่ในประเทศไทยแต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ทางตอนบนหรือในบริเวณทางอ่าวตังเกียในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 กรกฎาคม ปี 2568 นี้ข้อมูลนี้ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางอย่างไม่แน่ชัดนะครับก็ขอให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่ครับลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือคาดมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ทางช่วงภาคตะวันออกคาดจะมีฝนฟ้าคะนองได้ถึง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดจันทบุรี และทางช่วงบริเวณจังหวัดตราด ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ถึง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จับตาฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ต หนักแน่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงโดยประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจับตาฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ใช่ครับพ่อแม่พี่น้องภาคกลางโซนกรุงเทพและปริมณฑลเฝ้าระมัดระวังฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คฝนกันนะครับ ในช่วงสายๆเที่ยงๆของวันนี้นะครับ จากเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนจากโมเดลนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากภาพในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีฝนเข้านะครับ ทางช่วงภาคเหนือทางด้านตะวันตกทางตอนล่าง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคกลางปะปาย บริเวณทางภาคใต้ตกหนักนะครับ วันนี้ทางช่วงตั้งแต่ทางชุมพรลงไป ถึงทางช่วงระนองพังงานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับ ทางช่วงภาคเหนือนะครับ เริ่มมีฝนเข้าหลายพื้นที่มากมายแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นฝนลักษณะตกประปรายนะครับ ในแต่ละพื้นที่แถวทางช่วงท่าสองยางนะครับ แล้วก็ทางช่วงแม่ละนะครับ ทางช่วงแม่ละคี แล้วก็ ทางช่วงคำหวันนะครับ ก็มีฝนเข้าทางช่วงแม่ละมาดนะครับ แล้วก็พื้นที่ต่อไปคาดว่าจะมีฝนเข้าแถวทางสันป่าไร่ นะครับ แล้วก็ทางช่วงบ้านแสมนะครับ ทางช่วงบ้านแสม ก็คาดว่าน่าจะถึงนะครับ ทางช่วงบ้านแสม ทางสันขาม ทางช่วงแม่กาสานะครับ ทางช่วงแม่กาสาเนี่ยนะครับ แล้วก็แม่สอด เจดีโคนะครับ ทางเจดีโคพบพระเข้าแล้วนะครับ ทางช่วงจังหวัดตาก แล้วก็ทางช่วงห้วยเหลือง นะครับ ทางช่วงห้วยเหลือง ทางดงซ่อมเตรียมตัวรับมือนะครับ ดงซ่อมวังชมพูเตรียมตัวรับมือ นาโบดมีเฉียวๆนะครับ เฉียวๆพื้นที่นาโบดวังเจ้านะครับ แล้วก็ตลิ่งสูงเล็กน้อยนะครับ ทางช่วงตลิ่งสูงเล็กน้อย ปะปลายบ้างทางช่วงกำแพงเพชรนะครับเป็นเหมือนเป็นครึ้มๆนะครับ แล้วก็ทางช่วงคลองลานเตรียมตัวรับมือนะครับกำลังเข้าคลองลาน นะครับทางอุ้มผางชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่กำลังมา ทางอุ้มผางนะครับเป็นฝนตกแช่น่าจะประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงนะเป็นฝนตกแช่ลักษณะเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พาดผ่านแถวทางอุดมทรัพย์ นะครับทางปางมะค่าแล้วก็ คาดว่าทางหลังจากที่เข้าอุ้มผางเนี่ยทางช่วงคลองลาน ทางปางมะค่าทางลานหมาในบ้านไร่ทางโค้งวิไล นะครับแถวทางหนองปล้องเนี่ยนะครับไม่น่ารอดประมาณช่วงเที่ยงบ่ายๆ ก็น่าจะมีฝนประปรายแล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น ตกหนักถึงหนักมากแน่นอนครับทางช่วง จังหวัดนครสวรรค์ก็คือภาคกลางตอนบนแล้วก็ทางช่วงภาคเหนือตอนล่างเหนือแดนสยามนะครับแถวทางโค้งวิไลบึงนารางตะพานหินจังหวัดพิจิตรบางมูลนาคไม่น่ารอดนะครับทางโพทะเล ทางช่วงท่ามาไฟนะครับทางมูลนาคชุมแสง จิกใหญ่นะครับทางหนองสนวนเนินม่วงทับค้อนะครับ ขณะนี้ก็มีเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมาเป็นละลอกทางหัวดงจังหวัดพิจิตรบ้านใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็เนินหัวโล นะครับเนินหัวโลเนี่ยแล้วก็สากเหล็กไม่น่ารอดนะครับ กลุ่มฝนน่าจะขยายตัวช่วงบ่ายเนี่ยหนักแน่นะครับแล้วก็ ปะปายทั่วไปนะครับแถวทางช่วงวังกุมหนองใหญ่ ท่าผูนะครับอำเภอลมเก่าอำเภอลมสัก ทางเหล่าย่านะครับแล้วก็ทาง บุงคาใต้น้ำพุนะครับแล้วก็น้ำเดือ วังยาวนะครับทางช่วงเขาค้อ ก็มีมาเป็นละลอกละลอกไปนะครับสลับกับมีหยุดบ้างตกบ้างนะครับแต่ก็ยังเป็นฝนเล็กน้อยอยู่ วังยาวนะครับแล้วก็ อีกหลายๆพื้นที่มากมายนะครับทางช่วงภาคเหนือตอนล่าง จากนั้นนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้อันดับหนึ่งเลยก็น่าจะอยู่ในช่วงของจังหวัดนครพนมแล้วก็ทางสกลนครค่อนข้างตกหนักนะครับ ตกหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่จังหวัดหนองคายกันก่อนนะครับจังหวัดหนองคาย ก็มีฝนประปรายนะครับเป็นฝนเล็กน้อยแล้วก็ฟ้าครึ้มๆปล่อยๆนะครับ ทางช่วงอำเภอสังคม นะครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อำเภอโพตากอำเภอท่าบ่อนะครับ อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทางช่วงอำเภอสะไครนะครับอำเภอ โพนพิสัยอำเภอเฝ้าไร่แล้วก็อำเภอรัตนวาปีนะครับวันนี้ก็เตรียมตัวรับมือนะครับมีฝนเข้า ทั้งวันนะครับวันนี้เนื่องจากว่าแนวร่องมรสุมยังพัดผ่านอยู่ นะครับก็ต้องทำใจใครที่ไม่ชอบฝนนะครับ ในช่วงนี้จากนั้นถ้าเรามาต่อกันช่วงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ในช่วงสายของวันนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีครึ้มๆสลับกับมีแดดอ่อนๆเกิดขึ้นนะครับ คาดว่าในช่วงบ่ายๆนะครับน่าจะมาแล้วก็ก่อตัวตกหนักหลายพื้นที่นะครับ พื้นที่ต้องคอยจับตาแล้วก็เฝ้าระวังนะครับคืออำเภอนายูงอำเภอน้ำโสมอำเภอบ้านผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญอำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอทุ่งฝนนะครับอำเภอหนองหาน อำเภอชัยวาน แล้วก็ทางอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับอำเภอหนองแสง อำเภอหนองวัวซอนะครับ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ต่างๆนะครับแถวนี้เตรียมตัวรับมือนะครับก็คาดว่าหนักแน่นะครับในช่วงประมาณบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับเตรียมตัวได้เลยแล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางช่วงจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ในช่วงสายๆของวันนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เหมือนดู กลุ่มฝนเฉี่ยวไปเฉี่ยวมานะครับคาดว่าประมาณช่วง บ่ายๆเย็นๆบ่ายๆเย็นๆค่ำๆเหมือนกันครับ ก็มาเป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางภาคเหนือทางตอนล่างนะครับมาจากทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็พัดผ่าน เข้ามาทางจังหวัดเลยแล้วก็เข้ามาทางหนองบัวลำพูพอหนองบัวลำพูพัดผ่านไปก็เข้าทางจังหวัดอุดรคือด่านต่อไปนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพื้นที่ที่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังคืออำเภอสุวรรณคูหา อำเภอนาวังอำเภอนากลาง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอศรีบุญเรืองและก็อำเภอโนนสัง นี่คือพื้นที่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังนะครับ จากนั้นถ้าเรามาดูกลุ่มฝนนะครับในช่วง สายๆของวันนี้ก็มีฝนประปรายแถวทางช่วงพันดอน ทับให้ทางกุด ดอกคำนะครับแล้วก็นาคำ ทางกุดดู ทางฝ่ายหินนะครับ แล้วก็สายมูลห้วยบงนะครับก็มีฝนประปรายเฉียวๆแถวทางช่วงวังเพิ่ม นะครับแล้วก็แถวทางห้วยไคร่นะครับก็มีฝนอยู่แต่ก็ไม่ใช่ฝนตกหนักเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทางช่วงสว่างแดนดินพัดผ่านไปทางบ้านเดือ ขั้วสูงครับทางช่วงอำเภอวานรนิวาสนะครับก็เข้ามา ปกคลุมในพื้นที่ต่างๆครับถ้าเรามาดูในส่วนของจังหวัดสกลนครครับวันนี้ สกลนครหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางช่วงตอนบนนี่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับอย่างเช่นอำเภอบ้านม่วงนะครับอำเภอวานรนิวาสนะครับ อำเภอคำตากล้าแล้วก็อำเภอเจริญศิลป์อำเภออากาศอำนวยนะครับ ก็โดนฝนกันไปตามๆกัน อำเภอสว่างแดนดินนะครับอำเภอส่องดาวแล้วก็อำเภอวาริชภูมินะครับ ก็มีฝนนะครับทางกุสุมานทางกรุงศรีท่าแร่นะครับสามัคคีนาว่าแถวนาคำนาดีเนี่ยนะครับนาจารอากาศอำนวยแล้วก็ในตัวอำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับทางอำเภอคำสว่างเนี่ยนะครับก็มีฝนป่าปลายเลยฝนตกหนักนะครับแล้วก็กำลังเข้าแถวทางจังหวัดนครพนมต่อไปนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวมของจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าฝนหนักกำลังเข้าแถว ตั้งแต่ทางอำเภอบ้านแพงนะครับอำเภอบ้านแพง นะครับสองคำเท่านั้นหนักแน่ครับนะอำเภอบ้านแพงอำเภอนาทมครับอำเภอศรีสงครามอำเภอท่าอุเทนอำเภอนาว่าอำเภอพลสวรรค์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็อำเภอป่าปากนะครับแล้วก็ด่านต่อไปเตรียมตัวรับมือก็คืออำเภอวังยาว อำเภอเรนูนครนะครับแล้วก็แถว อาจจะมีปะปายแถวอำเภอนาแก อำเภอธาตุพนมนะครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับแถวทางเต่างอยแถวทางดงหลวงเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสปะปายนะครับในบางพื้นที่ไปเพราะว่ากลุ่มฝนตกหนักเนี่ยก็มาถึงแถวอำเภอนาว่านะครับแถวทางสามัคคีกรุงศรีกุสุมานทางคำสว่างแล้วนะครับ กำลังเข้าอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็จากนั้นถ้าเรามาดูต่อทางช่วง จังหวัดชัยภูมิก็มีปะปายบ้างครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ทางช่วงขอนแก่นทางตอนบนแถวทางนาคำ นะครับก็มีปะปายนะครับคาดว่าประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยก็มีปะปายแถวจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญแถวทางจังหวัดอุบลแน่นอนนะครับมีประปรายบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ใช่ฝนตกหนักนะครับแล้วก็ทางช่วงจังหวัดนครราชสีมา แต่ในช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ยังไม่มีกลุ่มฝนเข้านะครับในช่วงสายเดี๋ยว ประมาณช่วงบ่ายๆเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของทางช่วงภาคกลาง นะครับก็เริ่ม กลุ่มฝนที่มาจากมรสุมนะครับก็พัดผ่านจากประเทศเมียนมาแล้วก็เข้ามาแถวทาง จังหวัดนครสวรรค์ทางด้านนี้แล้วนะครับ ทางด้านตะวันตกแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทางจังหวัดอุทัยธานีปะปายนะครับ นครสวรรค์นะครับก็มีแถวทางช่วงไผ่สาลีนะครับแถวทางช่วงเขาน้อยนะครับก็เริ่มเป็นแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็มีฝนเล็กน้อยตกแต่ยังไม่เห็นฝนตกหนักนะครับ ทางช่วงวังกระโดนน้อยนะครับแล้วก็ทางวังลึกเตรียมตัวเขาดินนะครับก็มีบ้างทางสะเพงทางบ้านคลอง ทางยางโทนทางสะโบดทางกุดขาม ทางลำนารายทางซับไซทางซับรังกา นะครับแล้วก็เนินมะขามป้อม ท่าหลวงนะครับทางโคกสำโรงเตรียมตัวนะครับทางบ้านหมี่แล้วก็ทางสะตาแวว ทางโคกตูมเตรียมตัวนะครับวงเวียนสระแก้วลพบุรีท่าวุ้ง ก็มีปะปายนะครับพระพุทธบาทเตรียมตัวนะครับ พระพุทธบาทแถวทางวังม่วงทางมะกอกหวาน แล้วก็ท่าหลวงนะครับเตรียมตัว ทางสุพรรณบุรีนะครับทางสุพรรณบุรีโพตะวันตกนะครับก็กำลังเคลื่อนตัวมาเฉียวๆแถวทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกำลังเคลื่อนตัวไปทางบ้าน ทับ ทางคันทศนะครับทางบ้านคันทศแล้วก็ทางคูคลองเตรียมตัวรับมือคูคลอง จะเข้ใหญ่นะครับก็เตรียมตัวรับมือแล้วก็ไม่รู้ว่าจะถึงจะขยายตัวมาถึงทางช่วง9ห้องหรือเปล่านะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ทางช่วงเสนาทางสองพี่น้องนี่ก็มีป่าปลายอยู่แต่ไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะครับทางดอนมะเกลือ ทางบางสแกนะครับ ก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยอยู่นะครับก็เป็นเล็กน้อย แล้วก็มีกลุ่มเล็กๆนะครับกำลัง มาทางช่วง นางแก้วนะครับนางแก้วแล้วก็กำลังเข้าทางช่วงโพธาราม เจ็ดเสมียนนะครับก็เต็มตัวนะก็ไม่แน่ใจว่าจะขยายตัวหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเรามาดูทางช่วงทองผาภูมินะครับจังหวัดกาญจนบุรีแถวทางช่วงท่ากระดานศรีสวัสดิ์ แล้วก็ไซโยกใหญ่นะครับไซโยกใหญ่ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งค่อนข้างตกหนักนะครับกำลังเคลื่อนตัวมาทางไซโยกทางทับศิลานะครับก็เตรียมตัวรับมือ คาดว่าทางบ้านเก่าทางท่าหวีไม่น่ารอด น่าจะโดนแล้วก็ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี น่าจะไม่เกิน 12-13 นาฬิกาน่าจะถึง นะครับก็น่าจะโดนน่าจะตกหนักนะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็ ทางช่วงพระแทนพนมทวนกำแพงแสนนครปฐมนะครับก็ประมาณเวลาเดิมๆเลยก็คือ ประมาณ14-15 นาฬิกาเป็นต้นไปประมาณโรงเรียนเลิก โรงงานใกล้เลิกนะครับประมาณช่วงจังหวัดนครปฐมบางเลนกำแพงแสน แถวทางอำเภอดอนตูมนะครับ อำเภอดอนตูมบ้านโป่งแถวๆเนี้ยอำเภอนครชัยศรีสามพรานเนี่ยนะครับเวลาเดิมที่นัดกันไว้นะครับก็คือ10ประมาณ 15-16 นาฬิกา โรงเรียนเลิกตลาดนัดเปิดประมาณนั้นนะครับ FC ท่านผู้ชมบางท่านบอกใครนัดน้องฝนไว้ <laughs> เวลานี้ไม่มาได้ไหมนะครับจะขับรถกลับบ้านนะครับแต่ก็เนี่ยมันมีกลุ่มฝนมาจริงๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมาถึงกาญจนบุรีประมาณเที่ยงเนี้ยนะครับถึงการ แล้วก็เข้าเขตแถวทางลาดลีเข้านครปฐมเนี่ยประมาณ 15-16 นาฬิกาต่อไปนะครับก็เตรียมตัวรับมือ กันไว้นะครับบอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับอาจจะมาแบบเป็นฟ้าครึ้มๆเฉยๆก็ได้อาจจะไม่ตกก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็อาจทำให้สภาพอากาศ มีการแปรปรวนนะครับก็บอกกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับแถวทางปลวกแดงก็มีครึ้มๆบ้างนะครับ ก็มีครึ้มๆบ้างถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวม วันนี้ทางภาคตะวันออกยังไม่มีกลุ่มฝนก่อตัวนะครับ ในช่วงสายๆถึงเที่ยงบ่ายๆนะครับยังไม่มีกลุ่มฝนก่อตัว แต่เดี๋ยวในช่วงประมาณเกือบเย็นๆเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าจะมีการก่อตัวมากน้อยเพียงใดแต่ก็มีเค้าลางเล็กๆนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฝน ที่กำลังเคลื่อนตัวพาดผ่านทางช่วงนายาง แถวทางช่วงชะอำเนี่ยลงทางอ่าวไทย นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวจากอ่าวไทยคาดว่าน่าจะขึ้นฝั่ง ทางช่วงแถวๆไม่พัทยาก็สัตหีบแหละ นะครับขึ้นฝั่ง น่าจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน 12 นาฬิกาน่าจะถึง นะครับน่าจะถึงนะแต่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้มันจะขยายตัวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าขยายตัวก็แน่นอนนะครับทางศรีราชาแหลมฉบัง พัทยาสัตหีบแถวปลวกแดงระยอง แกงชุมแสงเนี่ยนะครับก็มีอาจจะมีฝนได้ ในช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูต่อ ขณะนี้นะครับแถวทางเตรียมตัวรับมือทางชุมพร นะครับเพราะว่าทางช่วงน้ำเย็นทางท่าไม้ลายเนี่ยมีฝนตกแล้ว นะครับแล้วก็คาดว่าหนักด้วยนะเพราะว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลย ถ้าหากว่าเราดูจากลักษณะนี้เป็นไงครับคือตกมาเรียงหน้ากระดานมาแบบปูพรมเลย นะครับทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรเนี่ย ท่าแซะชุมพรดอนสวาบางสองลาสองแพรก นะครับทางห้วยกลาง ทางแหลมยางนาทางละอุ่น ทางช่วงท่าแพนะครับทางหลังสวนเนี่ยมีฝนตกแล้วก็ตกหนักถึงหนักมากแนวโน้มตกหนักด้วยนะครับตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตกหนักตกแช่นะครับก็อาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นในระยะสั้นๆจากการ ที่ในแต่ละพื้นที่บางพื้นที่การระบายน้ำไม่ทัน ทับใหม่นะครับเตรียมตัว ทางบ้านตรังทางในหยานนะครับแล้วก็ ทางทุ่งเหงานะครับก็มีฝนตกหนักนะครับเนี่ยนะครับทางช่วงบ้านตรังเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงกำลังมาเลย กลุ่มสีแดงหมายถึงว่าฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วด่านต่อไปก็ไปไงครับบ้านปังหวานทับวังเขาหลาง นะครับก็เตรียมตัวรับมือด่านต่อไปทางช่วงท่าชนะ บ้านนาบางหินนะครับ ทางช่วงประพาสนะครับหาดประพาสก็มีฝนตกแช่นะครับเตรียมตัวรับมือถ้าหากว่าดูจากกลุ่มฝนเนี่ยนะครับก็น่าจะใช้เวลา เย็นๆนะครับน่าจะตกสลับหยุดๆนะก็มีฝนตกหนักเนี่ยแต่ค่อนข้างไปทางหนักซะส่วนใหญ่ เย็นๆนะครับแถวหาดประพาส แถวทางช่วงบ้านเตรียมทางคุระบุรีก็มีป่าปลายนะครับทางคุระบุรี ตะกัวป่าแถวทางพนมนะครับ แล้วก็ด่านต่อไปที่ไม่น่ารอดก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งจังหวัดนะครับทั้งจังหวัด จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งจังหวัดมีฝนเข้านะครับเตรียมตัวรับมือนะครับไม่เกินเที่ยงนี้นะครับถึงแน่นอน ทางดอนสักสีชนนาสารนะครับทางพังงาภูเก็ตป่าปลายนะครับพังงาจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตมีฝนป่าปลาย จะไปหนักแถวทางจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองจังหวัดสุราษฎร์3จังหวัดนี้หนักแน่นะครับแอดมินให้นิยาม2คำเท่านั้นหนักแน่นะครับวันนี้ภาคใต้แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชก็อาจจะมาช่วงประมาณ มีประปรายนะครับประมาณช่วง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา จังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงนะครับเล็กน้อยแถวย่านตาขาวแถวบางแก้วเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับหนักเป็นฝนปล่อยๆพอรำคาญครับหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ไม่ตกเลยฟ้าครึ้มๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ตอนล่างยังไม่เห็นนะครับแต่ก็มีแนวโน้มการก่อตัวประมาณช่วงเย็นๆก็จับตาสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปช่วงเย็นหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตสภาพอากาศกับผมแอดมินรุต สิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ